สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวเรื่องการดูดูโอ่งมังกรนะ ว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะโอ่งมังกร อ่าดูยังไงให้เป็นว่าของแท้นะครับผม คือดูคร่าวๆนะถึงขนาดดูแบบลึกล้ำเกิน <laughs> ไปให้ดูแค่ผิวผิวนอกมันนะ ครับผมคือนี่ประวัติความเป็นมาของโอ่งเนี่ย ผมได้คัดลอกมาบางส่วนนะจากจากในเน็ตนะครับผม ก็คือโอ่งมังกรความเป็นมาของโอ่งเนี่ย เกิดขึ้นในเมืองไทยก็ประมาณปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบหก ครับผม อายุประมาณสัก แปดเก้าสิบ ปีแล้วขึ้นประมาณ แปดสิบ กว่าปีนะ จะถึงร้อยปีแล้วเนี่ย ครับผม เป็น เป็นเอ่อ คือมีคนจีนเนี่ยย้ายมาอยู่ อ่าเมืองไทยเนี่ย แล้วได้ไปเที่ยวที่ราชบุรีก็ได้เห็นดินที่ราชบุรีเนี่ยเหมาะกับการทำทำโอ่งมาก เลยตั้งโรงงานทำโอ่งกันชื่อชื่อคือคือนาย ฮงแซ่เตี้ยและนายจื้อเหม็งแซ่อึ้ง เป็นเป็นชาวจีนจากเมืองปั้งคุยครับผมเขามาอยู่ที่ ที่เมืองไทยเนี่ยได้มาเจอเจอดินที่ว่าเนี่ย เออมันเหมาะกับการปั้นโอ่งครับผม นี่สมัยแรกเนี่ยคือโอ่งเนี่ย มีไม่มีลวดลายของมังกรนะเป็นลวดลายมังกรยังไม่มีนะเป็นแบบเป็นโอ่งดินแล้วก็เคลือบธรรมดาก็ คือสีมันจะไม่ต่างมันคือดินขาวไม่มี ราชบุรีไม่ไม่มีดินขาว ก็ต้องมาซื้อดินขาวจากอะไรฮะคือรู้ว่าดินขาวคือซื้อจากประเทศเอ่อ จังหวัดปราจีนบุรีครับผมมีดินขาวเอามาป้ายไปทำสีเนี่ยอย่างเช่นมาสีใช่ไหมเห็นสีไหม เนี่ยเป็นสีสีออกเหลือบเหลือบขาวเนี่ยเหลือบขาวอะไรเงี้ย เนี่ยเหลือบขาวมีธรรมดาเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมแต่สีขาวเนี่ยคือต้องเป็นดินที่จังหวัดปราจีนอย่างเดียวครับผม มันเป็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 นดินสีขาวนะที่จะเป็นทำมาทำเป็นลวดลายกัน อันนี้ว่าอ่ายุคสมัยนั้นเนี่ยก็จากสงครามโลกนะคือก็โอ่งอยู่เมืองจีนก็มาขายเมืองไทยยาก เลยเขาปั้นขายกันเอง นี่โอ่งโอ่งเนี่ยคือถ้าคนทั่วไปเนี่ย ราคามันจะมีความราคาแพงกว่าโอ่งธรรมดาเพราะว่าการทางจากราชบุรีจะส่งทั่วประเทศไทยเนี่ย การส่งมันไกลไกลก็ต้องเพิ่มค่าขนส่งไปอีกก็จะเพิ่มแพงขึ้นไปอีก สมัยนั้นคือเราจะมีแบบคนที่มีเงินนะถึงบ้านมีตังค์ที่ซื้อกันได้นะคือว่าแพงนะ คือจะมีแบบโอ่งธรรมดาโอ่งดินธรรมดาเนี่ยก็ถูกกว่านี้ แต่อย่างนี้มันจะสวยกว่าดูแล้วมีดูบ้านมีดูมีฐานะ แล้วก็เลยมันก็ ที่มาปั้นเป็นรูปมังกรเพราะว่ามังกรเนี่ยเป็นเป็นเป็นสัตว์แบบว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวคนได้ดูทิ้งว่า ทำไมมันปั้นเป็นลายมังกรครับผม คือลายมังกรที่คือคนจีนก็มาทำคือเขาอยู่ว่า เป็นพลังแห่งความดีงามและชีวิตคือรูปมังกรเนี่ย เอ่อคือเป็นแบบนี้นะฮะคือเป็นพลังความดีงามและช่างชีวิตเนี่ย ถือเป็นสัตว์มงคลเทพนิยายจีนนะครับผมช่างปั้นจึงเลือก เลือกมาปั้นเป็นลวดลายของบนโอ่ง ก็เลยมีความนิยมมากขึ้นเพราะว่ามีลวดลายก็มีความสวยงามขึ้น และยังมีรูปลวดลายหลากหลากหลากหลายแบบอีกเหมือนกันเช่นกันว่า คืออย่างโอ่งมังกรเนี่ยมีมีชั้นเดียวสองชั้น ครับผมอ่าอ่าชั้นเดียวก็คืออย่างนี้ฮะ จะเป็นโอ่งมังกรแค่จะมีชั้นแรกชั้นแรกใช่ไหมถ้าสองชั้นอยู่ตรงนี้อีกชั้นหนึ่งจะมีมังกร พาดรอบโอ่งอีกชั้นหนึ่ง เป็นชั้นที่หนึ่งเป็นชั้นที่สองแต่ธรรมดาเป็นชั้นเดียวอย่างนี้ ก็จะราคาจะถูกกว่าหน่อยหนึ่ง แต่เกิดจะเป็นราคาที่ว่าแพงหน่อยก็จะมีมังกรสองชั้นก็จะหายากหน่อยครับผมถ้าต้องลวดลายก็ต้องมันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำง่ายๆนะคือว่า ถ้าเป็นคนที่ชำนาญการถึงจะทำลวดลายโอ่งมังกรคือทำสีทำลายได้เนี่ย ต้องฝึกมาเป็นเป็นปีลำปีครับผมกว่าจะชำนาญกว่าชินเนี่ย แล้วคนที่ปั้นโอ่งเนี่ยกว่าจะหัดมาเป็นมือช่างปั้นโอ่งได้ต้องหัดฝึกประมาณเป็นปีนะครับผมคือกว่าจะทำขึ้นรูปได้ทำไม่ได้เนี่ย นี่ก็จะเป็นแบบว่าอย่างโอ่งที่มีคือมันก็จะมีราคานะ โอ่งรุ่นใหม่รุ่นเก่าก็จะมาแยกตรงตรงไหนบ้างก็จะเดี๋ยวเอ่ยต่ออีกทีหนึ่งหรือว่า อยากจะให้เห็นรูปแบบของของโอ่งทั่วไปธรรมดาที่มาที่ไม่ค่อยแพงเนี่ย มันจะเป็นคนละอย่างกันเลยครับผมเดี๋ยวจะลองพาไปดูครับผมว่าโอ่งธรรมดาเป็นไงครับผมธรรมดา เห็นสังเกตไหมว่าโอ่งธรรมดาเนี่ยเนี่ยนี่เรียกไหลไหลโอ่งนะ ดูไหลโอ่งนะเดี๋ยวผมไปดูว่าเดี๋ยวไปดูว่าโอ่งที่แท้จริงเนี่ยไหลของมันไหลเนี่ยเขาจะเป็นยังไงรูปทรงนะ ของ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 เดิมเนี่ยของดั้งเดิมเนี่ยปากจะแคบกว่านี้ นี่มีอย่างนี้คือปากจะกว้างแล้วก็ทรงมันจะเป็นแบบทรง เหมือนทรงแบบว่าหนามเรียบทรงลูกไข่ธรรมดานะพื้นพื้นมันมันไม่ค่อยมีอะไรก็ลวดลายก็นะฮะก็ก็พอได้แต่มันไม่ชัดเจนใช่ไหม การปั้นเนี่ยก็ไม่เหมือนรุ่นเก่ารุ่นเก่าใช้ใช้มือใช้มือป้ายเงี้ยป้ายเงี้ย เขียนมานี่คือมาแล้วไม่มาแกะไปทิ้งคือแกะลวดลายทิ้งมันจะไม่เหมือนกับรุ่นรุ่นเดิมนะ เห็นไหม มันจะเป็นคนละแบบกันเลยครับผมครับผม นะครับก็ นี่ก็มาดูของแท้นะคือนี่นี่นี่ของดั้งเดิมครับผม เห็นไหล่นี่ไหม ทรงจะเป็นแม่ป้อมตรงนี้โป่งตรงนี้แล้วก็แค่ลงไปฮะ ปากจะเล็กกว่าเห็นไหม อันนี้คือน้ำเคลือบเนี่ยอันนี้เป็นดินขาวนะ เราต้องใช้มือมือปั้นอย่างเงี้ยแล้วก็ปื๊ดอย่างเงี้ยจะเป็นเงี้ยมือใช้นิ้ว คือใช้ใช้นิ้วมือขวาอีกข้างกับกำดินเงี้ยแล้วก็ปลายปุ๊บปุ๊บด้วยความชำนาญเห็นไหมทำไปเนี่ยคือทำทำทำไป มันจะความชำนาญจะเหมือนต่างกันแล้วก็คน คนเป็นช่างเนี่ยก็ต้องฝึกมาครับผม กว่าจะทำงี้ได้ให้สวยงามงี้ได้ก็ต้องเขาฝึกมานานครับไปได้เป็นปีครับผม เห็นไหมลวดลายครับ ลวดลายมังกรจะมีแบบเหมือนมีชีวิตเลยเห็นไหม คือศิลปะเขาเนี่ย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
งดงาม งดงามมากเลยนะฮะ
มันยอดมาก
ลวดลายจะงามมากจะไม่เหมือนโอ่งธรรมดาทั่วไป โอ่งที่เป็นราคาถูกเนี่ยมันจะเขาจะศิลปะมันจะไม่ไม่สวยงามนี่ก็จะทำด้วยความชำนาญแล้วก็ความแบบ เก่งมากเลยนะฮะการปั้นใช้มือปั้นนะ ไม่ได้แล้วก็เขาไม่ได้เขียนก่อนนะคือใช้เรียกวาดวาดเลยครับผม จะไม่มีการเอามา ร่างแบบก่อนไม่มีครับผม ข้างในเนี่ย ข้างในเนี่ยจะเป็นน้ำเคลือบสีน้ำตาลใช่ไหม อ่าจะเป็นน้ำเคลือบสีน้ำตาลเนี่ย นี่นะ นี่คือนี่คือลายโอ่ง โอ่งแท้นะฮะ ข้างในดินจะเป็นออกสีดำๆกลางแกนกลางเป็นออกเขียวๆครับผม ครับผมจะมาดูอีกอีกใบหนึ่งเป็นเป็นลายอีกลายหนึ่งครับผม จะไม่ใช่ลายมังกรครับอันนี้เป็นลาย ลายไก่ครับลายไก่นี่ก็ไม่ได้หาง่ายเพราะว่าเป็นแบบ เป็นสัตว์ในการว่าหากินไง หากินเก่งอะไรอย่างนี้ครับผมแล้วก็ลวดลายใช่ไหม ลวดลายจะไม่เหมือนกัน การการแต่งจากช่างเนี่ยเป็นแบบมืออาชีพ เป็นแบบเป็นศิลปินนะเป็นศิลปินการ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 ปั้นใช่ไหมการการถ่ายการวาด ใช้มือนะใช้มืออย่างเดียวคือใช้มือเงี้ยปึ๊ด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 อะไรเงี้ยปึ๊ดเงี้ยคือจะไวมากเขาทำไวมากคนเก่งๆนะ ทำงานสุดยอดมากครับผมนี่คือลายไก่ ไม่ค่อยเจอครับผมเจอแต่มังกรเจอเยอะมาก น้ำเคลือบนี่เหมือนกันครับผม น้ำเคลือบเป็นสีน้ำตาลใช่ไหม สังเกตไหมน้ำเคลือบเป็นสีน้ำตาลครับผม เนี่ยน้ำเคลือบสีน้ำตาล คือของใหม่จะไม่มีเคลือบในนะจะเป็นเคลือบบางๆครับผม เนี่ยจะเป็นการแบบว่าเห็นเห็นน้ำเคลือบแล้ว และการ คือคนจีนที่มามามาทำนี่เนี่ย ตอนแรกก็ ทำก็เหมือนว่าไม่ มันทำยากอยู่ทำแล้วก็มันไอ้ลายเนี่ยมันหลุดง่ายเพราะอะไรเพราะมารู้จริงว่าการโอ่งเนี่ยการปั้นโอ่งคือการเคลือบโอ่งเนี่ย ต้องเผาตอนคือปั้นแล้วต้อง คือทาตอนประมาณโอ่งจะคือ หมาดนะเย็นแบบคือไม่แห้งเกินไปอ่ะ ก็หมาดแล้วก็ปั้นเลยแล้วก็ทาทาน ลายแล้วก็ค่อยเผาพวก ไอ้ลายมันจะไม่หลุด แต่ถ้าเกิดว่าแห้งเลยแล้วมาปะมาทำเนี่ย ไอ้ลายพวกนี้มันจะหลุดหมดเลยลายมังกรลายไก่เนี่ยจะหลุดมันจะหลุดง่ายร่อนร่อนง่าย แต่เขาคือมันรู้เทคนิคว่า ทำตอนที่โอ่งมันดินหมาดๆครับผม ถ้าแห้งเลยมันจะร่อนครับผม ก็เลยกลายเป็นโอ่งโอ่งมังกรของเมืองไทยและโอ่งของราชบุรีครับผม คนที่มีได้คือต้องมีมีมีเงินนะคนที่สั่งมาทำสมัยก่อนเนี่ย สั่งซื้อมันโอ่งมาทำเนี่ยคือมีมีมาใช้เนี่ย ก็คนมีตังค์หน่อยเพราะมันจะแพงกว่าธรรมดาครับผมแพงกว่าธรรมดามาก ครับผมนี่นี่คือการวิธีการดูนะ เห็นไหมมันจะสวยกว่าไหมจะสวยกว่าโอ่งที่ผมไม่ดูเมื่อกี้เนี่ย โอ่งที่เป็นแบบโอ่งราคาถูกไม่เหมือนกันอย่างนี้ก็ราคาหลักหลายพันครับผม ถ้าสองชั้นก็จะแพงขึ้นอีก ถ้าสมบูรณ์มากกว่านี้ไม่มีกระเทาะเลยอ่าสวยงามเนี่ยก็ถึงถึงหมื่นกว่าแล้วครับผม อะไรอย่างเงี้ยคือลูกจะแพงมากครับผม อ่ะลองดูครับอ่ะ ทรงเนี่ยทรงทรงไกลมันจะดูแล้วสวยงามใช่ไหม เนี่ยโดยไกลฮะโดยไกลมันจะสวยกว่าใช่ไหม เดี๋ยวให้ดูครับผม นะครับ ดูมันจะสวยไหมดูเหมาะเหมาะการวาง นอกชานหน้าบ้านสมัยก่อนเรือนไทยก็มีนอกชานนี้ก็จะมีโอ่งพวกนี้ตั้งไว้ ให้เราได้เห็นกันครับผม เนี่ย <coughs> เดี๋ยวจะให้ดูโอ่งดินสมัยก่อนที่ว่ามีราคาไม่แพงนะแต่ว่า นี่ครับนี่คือโอ่งดิน สมัยของไทยหมายหมายแรกครับผมจะเป็นดินดินธรรมดานะฮะไม่เคลือบไม่อะไรแต่ปากจะจูใช่ไหมทรงจะเป็น ป้อมๆใช่ไหมแต่ก็สวยนะผมว่านะสวย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอแล้วก็ สมัยนี้ก็ไปก็พันกว่าบาทสองพันนะครับผม เมื่อก่อนเคยซื้อแค่สามร้อยเงี้ยแต่ว่า <laughs> สมัยเริ่มต้นนะผมเคยซื้อตอนที่ยังไม่ไม่นิยมซื้อใบสามร้อยสี่ร้อยเองครับผม ก็เลยมาตั้งใส่เป็นกระถางต้นไม้ครับผม แล้วก็นี่มีมีอีกใบครับผมเป็นแบบเป็นเป็น เป็นอ่างน้ำนะอ่างน้ำลายมังกรครับผม จริงๆเป็นอ่างบัวก็ได้นะผมก็มันก็อาจจะทำหลายๆอย่างอ่างบัวหรือว่าเป็น ที่ล้างเท้าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจครับผมเนี่ยเป็นลายมังกรครับผม อันนี้ก็จะมีแรงบางๆหน่อยแต่ก็ลวดลายก็ช่างฝีมือสุดยอดเลยครับผมลวดลายใช่ไหม ลวดลายจะไม่เหมือนใครครับผม นี่ครับ นี่คือลายมังกรเหมือนกันเช่นกันครับผม ครับผม เนี่ย เลี้ยงปลาคาร์ฟด้วย ครับผมก็เช้าก็มานั่งอย่างเงี้ยนะคือนั่งชานนอกบ้านก็ดูโอ่งเนี่ยก็สวยดีนะผมว่า ก็ดูบ้านดูดีขึ้นดูหรูขึ้นนะผมว่านะ ครับผมเนี่ยคือวิธีการดูคร่าวๆนะครับผมดูโอ่งนะ ถ้าโอ่งใหม่กับใบเล็กกว่านี้แล้วราคาพอกันเลยครับถ้าเล็กเนี่ย เคยไปดูเคยไปถามเขาประมาณสี่พันนะใบใบสักเสียกันเตี้ยเนี่ย สมัยก่อนโอ่งเนี่ยเขาเรียกเป็นขนาดคือขนาดของโอ่งเนี่ยเรียกเป็นปี๊บ คือใส่น้ำได้กี่ปี๊บอย่างนี้คือใส่ได้ประมาณเจ็ดเจ็ดปี๊บก็ประมาณโอ่งเจ็ดปี๊บโอ่งห้าปี๊บโอ่งแปดปี๊บอะไรเงี้ย เรียกเป็นปี๊บกัน ก็จะไม่ไม่ค่อยมีขายคือมีองค์ใหม่อย่างเดียว ใหม่ใบจะเล็กครับผมประมาณสี่ปี๊บนะห้าห้าปี๊บอะไรเงี้ย นี่ประมาณแปดปี๊บเจ็ดแปดปี๊บขึ้นไปนะผมว่านะ อ่าใบไม่เล็กครับผม นะครับลองมาดูขนาดก็ได้ วัดจากมือเนี่ย สูงไหมฮะสูงไหม เนี่ยประมาณเจ็ดสิบเซนนะผมว่านะ เจ็ดสิบเซนครับผม เนี่ยคือโอ่งโบราณครับผม เนี่ย เห็นไหมที่สวยมันจะ มันจะ ส่งกับบ้านนะทำให้บ้านเรามี ดูมีภูมิฐานมีดูมีระดับนะครับครับผมนะ ตั้งมาได้สวยนะจริงๆมันต้องมีฐานไม้รองนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยค่อยทำขายกันแล้ว คงต้องทำเองนะผมว่านะไม้ฐานฐานไม้นะข้างบนจะมีฝา ฝาไม้อีกฝาไม้ปิดกันแมลงกันขี้ฝุ่นลง อันนี้คือยังไม่ได้ทำครับผมเพราะว่าเพิ่งซื้อมาอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเข้ามาทำอีกทีครับผมเนี่ย มาให้ดูลวดลายทีครับผมว่าศิลปะ ความมีเสน่ห์ของโอ่งโบราณครับผม ดูตาตาตาไม่ เนี่ยลวดลายก็จะไม่เหมือนใครครับผม มีร่อนบ้างนะคือ เวลาล้างโอ่งเนี่ย ความโอ่งเนี่ยพยายามหาอะไรรองรองรองข้างแล้วเวลาคว่ำไปเนี่ย ลามันจะไม่หลุดครับผมแต่ไปคว่ำกับพื้นเหล็กๆแข็งๆเนี่ยมันจะ บินกระเทาะหมดครับผม คือหรือมันก็ อ่าคว่ำกับไอ้พวกฐานไม่ สนามหญ้านะได้ไม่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 แตกแต่ถ้าเป็นพวกปูนเนี่ยตรงคุณภาพมาลองไว้หนาๆหน่อย กันลายมันหลุดครับผมถ้าพลายมันโดนอิฐอ่าของแข็งด้วยกันเนี่ยมันจะกระเทาะง่าย มันจะมีโอกาสหลุดและเสียเสียความสมบูรณ์ไปครับผม ครับผมก็จะกล่าวมาที่คือก็ดูคร่าวๆนะครับผม อ่าคือการดูการดูขององค์โบราณนะองค์เก่าเนี่ย จะทำให้มีความรู้บ้างนะคืออย่างไม่มากกันน้อยครับผม ผมก็จบขอจบคลิปนี้ก่อนครับผมคือก็พอดูคร่าวๆไปนะพอพอได้นะผมว่านะ การราคานะก็ก็หายากหน่อยเดี๋ยวนี้ครับผมส่วนใหญ่อยู่ในบ้านเขาสะสมเก็บไปหมดแล้ว บางบ้านมีเป็นร้อยใบก็คือเขาเขาเก็บเรื่อยซื้อเก็บเรื่อย อย่างผมก็มีเหลือสองใบเอง <laughs> ครับผมก็ก็มาก่อนก็มีมีหลายใบนะคือก็ขายเอาบ้างครับผม เงินต้องใช้นะครับผม ครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมครับผมขอบคุณมากครับผมจะมีอะไรทำเสนอมาอีกต่อไปครับผมขอบคุณครับผม